สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับช่องไร้สาระเล่นเล่นเกมสนุกไปวันวัน วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ผมต้องมาดูกิจกรรมนะ ผมบอกเลยนะทำใจดีๆหน่อยนะ <laughs> ดูกิจกรรมกันนะ โอเคผมก็อยู่ข้างของพวกคุณนะครับแล้วก็เนี่ยผมได้ทำการอัดเครื่องใหม่แล้วด้วย ไม่รู้ว่ามันจะ คมชัดขนาดไหนหรือเปล่าผมลองมาอัดเครื่องใหม่ดูแต่ผมยัง จำไม่ได้แล้วอ่ะเพื่อนๆผมจำได้ไหมครับคือจะเปลี่ยนเป็นโหมดที่แบบโหมดถ่ายรูปเหมือนเมื่อก่อนอ่ะผมจำไม่ได้แล้วจะกลับเป็นโหมดนั้นกลับ ทำยังไง ถ้าใครรู้อ่ะคือช่วยสอนผมหน่อยสิ ผมจำไม่ได้แล้วว่าโหมดนั้นทำยังไงก็ช่วยสอนผมหน่อยนะครับถ้าดูในคลิปนี้แล้ว โอเคเรามาดูนี่กันดีกว่า เรามาดูกิจกรรมกันดีกว่าว่ามีกิจกรรมอะไรให้บ้างวันศุกร์นี้โอเคมาดูกันเลยดีกว่าครับผม วันศุกร์นี้ก็เป็นเดโอเนาะ กิจกรรมใช้เพชรก็ ใช้ 10,000 เพชรในการใช้ กล่องก็ไม่ได้ขี้เหร่มันไม่มีอะไรจะดีไปกว่านี้แล้วนะ ไม่นับกิจกรรม ใช้ใบแม็กก็ไม่ใช่ใช้ใบแม็กสิใช้เพชรได้ใบแม็กก็ ไอลงมาจากตรงนั้นก็ความคิดผมไอ้นี่ก็คุ้มครับ มันของมันเริ่มหายากแล้วเนาะ ก็กิจกรรม โชคลาภก็เติมเงิน ขั้นต่ำสุดใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดอ่ะคือเติม50 บาททุกวัน ต้องเติม50 บาทขึ้นไปใช่ไหมทุกวันต้องสะสมให้เติมทุกต้องเติม5วันครบหนึ่งจะได้ตามจำนวนที่เขาบอกแล้วก็จะได้ตัวไอ้เต่านี่มาด้วยเต่าแว่น ต่อไปก็ถุงรางวัลที่ผมว่าน่าสนใจก็มีแต่เนี้ยแต่ผมจะไม่ซื้อนะเพราะว่าผมต้องเก็บเพชรไว้ก่อนช่วงนี้คือผมต้องเก็บการใช้เพชรเยอะมาก ไอ้นี้ก็เก็บดองๆไว้ก่อนก็ได้นะครับท่านไหนที่ประสงค์จะทำมิวทูเกาะก็คือชิ้นส่วนที่เอาไว้อัพเป็น master ไอ อุปกรณ์ของมิวทูเกาะ แต่ผมก็ยังข้องใจอ่ะอุปกรณ์มาตัวไม่มาแปลกจัง แปลก หรือเขาอาจจะใส่ผิด แล้วก็วงล้อก็เป็นกิจกรรมเติมเงินนะครับใครที่อยากจะทำ ไอสิงโต ผีไฟที่เป็นร่างซิสเนน ก็งบก็แพงอยู่ครับผมก็ใครอยากจะ จับจ่ายใช้สอยก็ได้เลยนะครับก็ตามสบายกันเลยแล้วกิจกรรมปลาทองที่ผมได้รู้มาว่า คุ้มไหมก็คุ้มครับในการเติม ก็ดีกว่าแบบเราเติมไปเปล่าๆแบบว่าเราไม่ได้อะไรคืนมาเลยเนาะก็เห็นเขาบอกว่าก็คุ้มอยู่ครับ ตรงไหนต่อ ที่ผมต้องพูดถึง ไอ้กิจกรรมเติมเงินโอ้โห <laughs> ก็คือเพื่อนๆก็เห็นก็น่าจะเดากันได้เลยนะมันก็ต้องเป็น Dark O โอเคเดี๋ยวค่อยพูดถึงเดี๋ยวแล้วก็เกี่ยวกับนิสัยนะครับคนที่ไม่ชอบนิสัยของโปเกมอนของตัวเองก็ จะมาเฆี่ยนตีกันได้เลย โอเค ต่อไปก็เกี่ยวกับปฏิหารโอเค เดี๋ยวผมขอพูดให้จบก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาพูดแล้วกันว่ามันเป็นยังไงท้ายคลิปเนาะ ก็เป็นเกี่ยวกับ Dark OO นะครับแล้วก็ อาซิอุสต้นกำเนิด แล้วก็ต่อไปก็เป็นเดโอกิซิสที่ใครต้องการที่อยากจะทำเป็นร่าง master ก็ เอาฟักทองมาจับจ่ายใช้สอยก็ได้นะครับผมแล้วก็อาวุธต่างๆของมันที่เป็น master แล้วก็ใครที่อยากจะทำเป็นไดแม็กโอโอก็มาแล้ว ก็สามารถแลกกันได้นะครับแล้วก็ร่างซิสเนนแต่ร่างซิสเนนยัง เขาแก้ bug แล้วแต่ยังไม่แก้ bug เรื่องดี skill นะครับ ก็ยังเหมือนเดิม <laughs> แล้วก็ไอ้นี่ก็ทำไมไม่ยอมแก้สักทีผมยังไม่เข้าใจเลย <laughs> โอ้ยตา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 ย ก็ใครที่อยากจะทำไดเมกเดนซี่ก็มาให้เลขแล้วนะครับแล้วก็เป็นดิสเนนเดนซี่ด้วยแล้วก็น้องเดนซี่ที่เป็นร่าง master แล้วก็กราดอนใต้ดินมัดแล้วก็ ไอตัววานใต้ทะเลลึกนะครับมาทั้ง master เลยต้องใช้ 10,000 ชิปนะครับในการเลขตัวมันมา แล้วก็ใช้500ฟักทองในการทำร่าง master นะครับผมแล้วก็ไอ2ตัวนี้ที่ผมเคยบอกไปไม่คุ้มครับอย่าไปแลก แล้วก็ไอตรงนี้200ฟักทองอย่าเลยครับไม่คุ้มผมบอกเลยไม่คุ้ม อย่าไปเลขเลยเราสามารถหาได้เราแบบเก็บสะสมได้นะครับไม่ต้องรีบร้อนอะไรขนาดนั้น ฟักทอง20ลูกเพื่อเลขบัตรจับรหัสสูงแค่5ใบอย่าเด็ดขาดนะครับผมย้ำอย่าเด็ดขาด ไอ20ฟักทองในเลขใบนี้ คุ้มไหม ไม่รู้ผมไม่เคยเลข ไอ้นี้ด้วยไม่รู้ไม่เคยผมไม่ได้ถึงระดับแบบว่าผมต้องการไอ้เยอะอะไรขนาดนั้นผมต้องการเยอะไหมผมก็ต้องการเยอะครับแต่ ผมรู้สึกว่าผมเก็บผสมนิดผสมน้อยก็ได้เพราะว่าฟักทองผมเคยบอกเพื่อนๆไปข้างต้นแล้วนะครับ ฟักทองเป็นสิ่งที่เราหายากมากในณตอนนี้หายากมากเลยก็เก็บไว้ดีกว่า ยิ่งไอ้กล่องนี้แล้วใหญ่ครับผมอย่าเลย30ลูกแลกกับแค่10กล่องเองอย่าเลยครับยิ่งแล้วใหญ่อย่า ยิ่งพวก skill หา drop ได้ครับอย่าเลยอย่ารีบ ไอ้ที่เป็นฟักทองที่ผมบอกว่าไม่คุ้มอ่ะคือเชื่อผมเถอะครับไม่คุ้มจริงๆเนี่ยเราสามารถเอาเศษชิปเอามาเป็ดเลขแบบนี้ก็ได้เนี่ยใครอยากจะรี skill นะครับก็ไม่ให้เลขแล้วโอ้ เหมือนเขาจะ เอาใจคนผู้เล่นใหม่จัง มีเซตเวลหนึ่งก็เหมือนกันนะครับเซตเวลหนึ่งที่ใครยังไม่ครบหรืออยากจะทำเซตเวลหนึ่งก็เอามาจับจ่ายใช้สอยก็ได้นะครับผม แล้วก็ฟักทองไปเลขชิปนะครับ ผมแนะนำนะครับอย่าเลยนะครับอย่าเด็ดขาดมันเป็นสิ่งที่ไม่คุ้มจริงๆฟักทองหนึ่งลูกมีค่ากับ1ชิปทองหรอครับอย่าเลย ไม่คุ้มนะครับไม่คุ้มมากๆแล้วก็ไอ้ฟักทองมาเลขกับใบแม็กนี่ผม ในมุมมองผมนะครับไม่คุ้มแต่สำหรับบางคนที่ฟักทองเหลือจริงๆอาจจะคุ้มก็ได้นะครับแต่สำหรับผมไม่คุ้ม เอาชิปทองมาแลกใบแม็กคุ้มครับ แล้วก็ไอหนึ่งฟักทองมายิ่งแลกไอบัตรบวกนี่ไม่คุ้มเนี่ยอย่าเลย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นของผู้เล่นที่เขาเติมเงินนะครับโอเคเราข้ามไป มันจบหมดแล้วใช่ไหมครับที่ผมให้ดูโอเคผมขอพูดนะครับหลังจากนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น นะครับ ฟังเป็นวิทยาทานก็ได้นะครับอย่าแบบอารมณ์ร้อนเกินไปหรือยังไงนะครับก็คอมเมนต์กันสุภาพหรือแสดงความคิดเห็นเหมือนผมก็ได้นะครับ โอเค ความคิดเห็นของผมนะครับทีมานคุณแย่มากครับผมคุณแย่มากคุณทำไมถึง เอา Dark โอโอมา4 อาทิตย์5 อาทิตย์แล้วครับ แถมครั้งนี้คุณเอาอาซิวุต้มกำเนิดเข้ามาด้วย โอ้โห ผมหมดคำจะพูดกับคุณจริงๆคือ ผมไม่รู้นะครับว่ามันเป็นบั๊กหรือเปล่าหรือทีมานพวกคุณตั้งใจนี่ผมไม่รู้นะครับ เกม Poke Saga คุณเติมเยอะมากเลยนะครับคุณทำแบบนี้มันคืออะไรกันเอ่ยคือเมื่อก่อนนะครับคือผมยังเข้าใจได้นะครับเมื่อก่อนน่ะทางเพจอ่ะเขายังมีแบบ spoil แบบ มาบอกว่าอาทิตย์นี้จะมีกิจกรรมอะไรอะไรแต่หลังๆผมแทบไม่เห็นแล้วนะครับ คือ หรือเขาไม่จ้างคุณแล้ว คุณไม่ได้จ้างทีมงานเก่าแล้วหรือยังจ้างทีมงานใหม่ เอาทีมงานใหม่มาแล้วก็ได้เปลี่ยนระบบเหรอนี่ผมไม่รู้นะครับผมไม่ได้ติดตามข่าว เรื่อง Poke Saga แบบลึกรายละเอียดอะไรขนาดนั้นแต่พวกคุณแย่มากผมบอกเลยพวกคุณแย่มาก พวกคุณเอากิจกรรมซ้ำมา5 อาทิตย์ได้ไง4 อาทิตย์หรือ5 อาทิตย์นี่แหละผมจำไม่ได้คุณโหแย่มากแย่มาก คุณเอา Dark โอมาเหมือนยัดเยียดอะครับคือแบบคุณไม่กล่าวว่าให้เขาเอาตัวละครอื่นเลยเหรอนอกมิวทูกอนิวโดว่าอะไรพวกเนี้ย BW อะไรพวกนี้โอ้ BW นานมากแล้วนะครับคุณพวกคุณไม่เอาเข้ามานะ โอ้ ยิ่งพูด <laughs> ร้อนนะ <laughs> อากาศก็ร้อนๆอยู่แล้ว คือ พวกคุณจ้างทีมงานใหม่หรือเปล่าผมไม่รู้ แต่ พวกคุณค่อนข้างจะนี่เกินไปนะผมมันนี่คือเดือนหนึ่งแล้วนะครับ เป็นกิจกรรมโอเหรอ <laughs> โอ้มันเก่งขนาดนั้นเลยเหรอผมอยากรู้เก่งแบบขนาดแบบว่าพวกคุณแนะนำว่าคุณต้องเอาเลยเหรอขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ถ้าเป็นตัวฟรีเป็นมิวทูเกราะอะไรอย่างนี้พอผมว่ายังแบบว่าคุณเอาแบบว่าคุณเอาใจผู้เล่นใหม่ นี่มันเป็นมิวไอ Dark โอคือคุณต้องเติมเงินนะครับ คือพวกผมต้องเติมเงินเพื่อที่จะเอาทำเป็นร่าง master นะครับแล้วก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับแพงด้วย โอ้โห แต่ผมเข้าใจนะครับว่าถ้าไม่มีการเติมเงินพวกคุณก็ไม่สามารถสร้างเกมต่อไปได้ไม่สามารถพัฒนาเกมไปได้นี่ผมเข้าใจครับแต่ มันน่าเกลียดเกินไป มันน่าเกลียดมากๆเลยครับผมโอ้โห เฮ้ยผมไม่รู้จะพูดยังไงคือต่อให้ผมไป โพสต์หรือแบบไปสอบถามยังไงพวกคุณก็บอกว่าเดี๋ยวทางเพจหรือทางเกมจะติดต่อทางต้นสังกัด แต่ก็ไม่มีอะไร เปลี่ยนแปลงเลย คือ โอ้ผมก็เป็น ผู้เล่นคนคนหนึ่งนะครับต่อให้เล่นสายฟรีก็จริงผมก็เล่นมานานค่อนข้างจะนานผมก็ค่อนข้างจะรักเกมนี้มาก อย่าถึงขนาดแบบต้องให้ผมเลิกเล่นเกมนี้ไปเล่นเกมอื่นเลยนะครับ แต่ต่อให้ผมพูดไปในคลิปนี้พวกคุณก็คงไม่เห็นคลิปของผมหรอกผมก็ถือว่าผมมาระบายในคลิปของผมแล้วกัน เดี๋ยวเพื่อนๆหลายๆคนที่แบบว่าคิดเห็นเหมือนผมก็ลองคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับผมว่าคิดเห็นกันเป็นยังไงหรือความคิดเห็นเหมือนผมไหม หรือว่าเขาได้เปลี่ยนทีมงานอะไรหรือเปล่านี่ผมยังไม่รู้นะครับก็ คอมเมนต์บอกผมได้ผมก็ไม่รู้จริงๆว่าเขาได้เปลี่ยนทีมงานจริง ไหมเห็นมันแบบซ้ำ4 อาทิตย์หรือ5 อาทิตย์แล้ว แล้วก็ผมขอรบกวนตรงนี้ด้วยนะคือผมได้ทำการลืมไปแล้วอ่ะคือจะปรับเป็นระบบแบบถ่ายรูปเมื่อก่อนนะครับทำยังไง คือช่วยสอนผมหน่อยนะใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับว่าผมต้องปรับรูปเป็นยังไงคือผมไม่รู้ว่าผมได้ทำแค่เป็นแค่ตอนเนี้ยคือ ขยายมันชัดขึ้นแค่นั้นเอง ดูน้องผลานตัวใหญ่ๆแค่นั้นเอง <laughs> แล้วก็ผมได้เปลี่ยน เครื่องในการอัดนะครับมันรู้สึกว่ามันจะชัดมากขึ้นกว่าเดิมไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะชอบกันไหมหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวผมลองตัดต่อให้ดีขึ้นกว่าเดิมนิดหน่อยนะแล้วไม่รู้ว่าจะชอบกันขนาดไหนก็ลองคอมเมนต์กันได้นะครับว่าดีขึ้นหรือเปล่าหรือว่า ไม่ดีเลย <laughs> ว่ายังไงก็คอมเมนต์กันได้ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้แล้วกันคลิปนี้มันก็เป็นแค่คลิปสั้นๆนะครับผมก็ไม่ค่อยจะมีเวลาด้วยช่วงนี้ มาเจอเกมถูกเอาไปเสียอาทิตย์นี้ก็ไม่ไหวเหมือนกัน ขอจบไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับไว้เจอวันเสาร์ที่ผมจะไลฟ์สดตอนเที่ยงๆไว้เจอกันใหม่นะครับผมบ๊ายบายทุกคนนะครับรักษาตัวแล้วก็ การพิมพ์การอะไรก็สุภาพกันหน่อยนะครับในเพจอ่ะ <laughs> เพื่อนผมถูกบล็อกไปแล้วอ่ะ <laughs> เขาแบบนิดหน่อยนะนิดหน่อยเอาไว้เจอกันครับทุกคนบ๊ายบายไปเจอกันครับผมบ๊ายบาย